เตรียมตัว มาค่ะ โอ้
มีการเขย่าดักว่ามึงแล้ว
<laughs>
เขาเขย่าใครเขย่าน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้ เขย่าเลี่ยนเขย่าดัก
ยังมีเวลาอยู่นะ รีบเลยนะคะ มือต้องเร็วนะ ดักเงื่องๆขึ้นมันจังเขาง่าย ก้ม โอเค ดันฝาขึ้นดีๆ มือดันฝาขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวก็รู้ เอาให้เข้านะ โยนให้เข้านะ โอ้
มีในรูปแบบเขย่า เอา
เอาสิ เอาสิ โอ้ โอ้ โอเค
มันสิบ่ตดแตกสิบัด
มาเลยค่ะ มาเลย
เมื่อนั้นก็เก็บได้อยู่เด้อ โอ้ย เขย่าเป็นวะ
ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะ
โอ้ยเร็วแม่ยาย หาหัวบ่พอแล้วข่อย พอแล้ว นี่นะตัวแตกเนี่ยย้อยบอก โอ้ย
เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้วค่ะ กองคืนค่ะค่ะค่ะทางน้ำ
เดี๋ยวตัวแตก
5
โอ้ยโอ้ย
4 3 2 1โอเค จับฝาไว้ดีๆนะคะ อย่าให้ออกนะ เอาขึ้นมา
เอาบาดดิ
เอาอ่ะดิ เอา มา ยายเลี่ยนออกก่อนมา <laughs> แปะส่งตัวให้มันได้ ยายแปะเอาขึ้นให้ได้
ส่งตัวมาขั้นใดเดี๋ยว
ไป นับก่อน
เดี๋ยวเรายายแปะก่อนค่ะ อย่าให้เหี่ยนะ ยายแปะเสียดายนะโอเค
โอ้โห โห
ยายเลี่ยนมาจ้ะ
นับเลยค่ะ
จ้ะ
1 2
จ้ะ
โอ้ต้นเงินก็ได้หลายแต่ว่า
3 4 5
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
9
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53
20
สาด
54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 67 ลูกค่ะ
67 ค่ะ มาลุ้นของยายแปรกันเลย
โอ้นี่ที่ 70กว่าแล้วเนี่ย
มา
อย่าเฝ้าเว้า
มันนี่หลายก็ของเรียนอีก
อย่าเฝ้าเว้าเรียน
มาค่ะ ไหลลงมาเลยค่ะ เท่าไหร่แล้ว
1 2 3
ค่ะ
4
ค่ะ
5 6 7 8 9คือประธานัดมา เดี๋ยวนะค่ะ
ค่ะ 10
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
ปาด ได้หลายเพราะว่าอัดกันเนียน
26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
โอ้
โอ้ได้หลาย
51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70
โอเค ยายแปรชนะแล้วจ้า ยังเหลืออีกเยอะ
โอ้ ยิปปี้
ไป ลุ้นรางวัลกันเลย
โอ้ยดักใส่งานเลยบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย
มาค่ะ ครั้งที่หนึ่งของยายแปรจะได้เท่าไหร่
ครับ ออกมาเรียน ห้องแห้งๆเด้อหอดแบ่งพันเด้อเรียนปั๊มตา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 มพัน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 มาไม่มาเรียนมาไม่มา
อู้อีกนิดเดียวค่ะยายแป
ไปบ่ฮอด
ตื่นเสียงยายเลี่ยนซะเลยบูบังหัน
ตื่นเสียงยายเลี่ยนก็ต้องมาตื่นเสียงยายแป
<laughs>
ไปเด่นพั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 นละพันพันพัน ห้องแห้งเด้อห้องไม่เล่น ห้อง
บ่ได้จักบาท
โอเคยายแปรครั้งสุดท้ายจะมา
ห้องแห้ง
มาเหลือแบงค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ได้แบงค์พันมือแรงที่พาไปเลี้ยง
ไม่พันจะมา
ห้องแห้งๆงอดแบงค์พันน่ะมันคอยบอกห้องห้องรถ ห้องไม่เลี้ยง
มาจอด
จอดหรือเปล่า
จอดจอด
ว้าวก็ยังดีค่ะ500 อยู
เหยียบเลน่เหยียบ บ่หมานจะเรียนนี่ล่ะ